เราก็รวมจิตกายวาจาใจเราก็จะ พระสงฆ์จะกระทำการอนุโมทนา รวมสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ศีลเมื่อกี้เราเรียกว่าสมาทานศีล ศีลเกิดจากการสมาทาน เป็นศีลภายนอก เพื่อต้องการตั้งเจตนาว่าจะรับศีล ศีลภายในก็คือตั้ง เจตนาวิรัตงดเว้นเด็ดขาด จากการทำบาปทั้งปวง ศีลนี้เกิดขึ้นจะต้องสำรวม ด้วยศีลภายใน สำรวมกายวาจาและก็ใจให้เป็นศีล ความสำรวมนี้ก็ต้องอาศัย เจตนคติ ที่ตุที่เราตั้งไว้ เราจะเป็นผู้ไม่ทำบาปทั้งปวง ตามที่สมาทาน ในศีลนั้น มันเป็นข้อแวดระวังรักษากายวาจา ด้วยจิตที่สำนึกมีหิริโอตตัปปะมีเจตนาชัดเจน และก็จะสำเร็จได้เมื่อเรามีสติ มีสติมาควบคุมจิตมีสัมยามาควบคุมกาย สติก็เป็นสติสังวรเป็นสัมปชัญญะสังวร หรือเป็นปัญญาสังวรก็คือตัวเดียวกัน หรือญาณสังวรก็ตัวเดียวกัน เรียกสั้นๆเรามีสติและสัมปชัญญะมาควบคุมทั้งจิตทั้งกาย จิตนั้นมีสติกำกับดูแล กายคือการรู้ทั่วพร้อมแห่งการกระทำรู้ชอบนี้ ต้องประกอบด้วยสัมปชัญญะ เมื่อมีสติสัมปชัญญะควบคุมกุศลธรรมก็เกิดขึ้น ก็คือจะดำรงอยู่ในความเป็นผู้มีศีลได้ ศีลตรงนี้ศีลภายใน เป็นศีลที่เราจะตั้งเจตนาแน่วแน่ วิรัตงดเว้นเด็ดขาดด้วยความสำรวมคือต้องกระทำ เมื่อกี้เราเพียงแค่พูด ตอนนี้เราต้องกระทำจริงๆต้องสำรวม ในขณะที่เรานั่งสำรวมยังมีสติและมีสัมปชัญญะรู้ควบคุมจิตและกายไว้นี้ณขณะยังเป็นผู้มีศีล เพราะเราจะไม่เคลื่อนไหวกายนี้ไปกระทำบาปตามจิตที่ดำริ เราจะไม่เคลื่อนไหววจีกรรมการพูดตามจิตที่ดำริ คือจิตก็จะไม่ดำริในทางที่เป็นไปเพื่อความบาปด้วยอำนาจแห่งธรรมที่ควบคุมเป็นมโนธรรม เมื่อสติควบคุมจิตมันก็มีความลึกรู้ชอบ สิ่งใดที่ไม่ถูกต้องก็จะไม่กระทำ ด้วยความด้วยสัมปชัญญะที่ควบคุมกายรู้ทั่วแห่งการกระทำนี้รู้ทั่วพร้อมแห่งการกระทำเป็นความรู้ชอบ ฉะนั้นองคุณสติและสัมปชัญญะเนี่ย ยังให้เราเป็นผู้มีศีลที่แท้จริงคือมีความสำรวมเกิดขึ้น แม้เราสมาทานแล้วแต่เราขาดความสำรวมนั้น ก็ได้เพียงแค่การ สมาทานการรับศีลภายนอก แต่ไม่ได้สำเร็จตามที่เราตั้งเจตนาต้องการรับศีลนั้น เพราะศีลนั้นจะสำเร็จเมื่อเรามี การตั้งเจตนาวิรัตงดเว้นเด็ดขาด และสู่การกระทำคือสำรวมกายวาจาใจ ด้วยศีลสติและก็สัมปชัญญะ ศีลก็คือความกำหนดระลึกรู้ลงไปแห่งสตินั้น ให้สติรู้เข้าไปในองค์แห่งศีลศีลก็เยือกเย็นปกติ ศีลนั้นคือละจากบาปทั้งปวงในการงดเว้นเด็ดขาด ด้วยสังวรแวดระวัง ว่าเราจะไม่ทำบาปล่วงเกินไปในสิกขาบททั้งหลาย โดยการมีสัมยามาควบคุมอีกทีคือมีปัญญารู้การกระทำ เช่นเรานั่งก็เพิ่งรู้เรานั่งอยู่นี้ได้มีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็คือเป็นสัมเป็นสัมปชัญญะทันที เป็นการรู้การกระทำด้วยตนเองรู้การกระทำชอบด้วยตนเองอย่างบริบูรณ์ โดยประการต่างๆก็โดยประการต่างๆคือมีปัญญารู้โดยประการต่างๆลงไป เราไม่ได้นั่งเฉยๆเหมือนหัวต่อท่อนไม้ ถ้าเรานั่งคุยกันหรือเรานั่งนิ่งๆคิดนั่นคิดนี่ของเราหรือนั่งหลับ ไม่เรียกว่าเป็นผู้สำรวมไม่ชื่อเป็นผู้มีศีล อันศีลนั่นคือต้องตื่นรู้จิตต้องตื่นรู้มีสติ ตื่นธรรมก็มีสัมปชัญญะรู้ชอบแห่งการกระทำศีลจึงจะสำเร็จผล อันศีลนี้เป็นไปเพื่อสุคติเพราะเรามีความสำรวม สังวระปัสังสำรวมตัวนี้ยังให้เกิดความสุข สุขที่จิตนั้นมีความสงบเพราะสำรวมนั้นเกิดความเกิดความสงบขึ้น สงบแห่งจิตนั่นก็เรียกว่าสมาธิ เมื่อสมาธิตั้งมั่นเกิดขึ้นจะสติควบคุมจิตสัมยาควบคุมกาย จิตก็มีพลังอำนาจหนึ่งเกิดขึ้น เป็นพลังความดี ตัวนี้เรียกตัวบุญตัวกุศลเกิดขึ้นแล้ว พลังตัวนี้เรียกว่าบุญกุศล ถ้าเราตายขนาดนี้บุญกุศลก็ติดจิตของเราไป ถ้าเราไม่ประมวลให้จิตนั้น เข้าถึงธรรมด้วยสติสัมปชัญญะคือเข้าถึงศีล ศีลเป็นตัวธรรมะทันทีเมื่อสติสัมปชัญญะควบคุมกายจิตศีลเป็นธรรมะทันที ไอ้ตัวธรรมะจากศีลตัวนี้ทำให้เกิดเป็นพลังธรรมที่จิตเป็นพลังชีวิตที่จะให้จิตให้เราอยู่อย่างมีความสันติมีความสุขในปัจจุบัน ปัจจุบันเราก็มีความสงบจิตสงบกาย วาจาสันติเกิดขึ้นจากความสงบเพราะสติและปัญญา คนมีสติปัญญาอยู่ที่ไหนที่ไหนก็มีความสุขและสงบได้ อยู่ท่ามกลางเรื่องราวมากมายวุ่นวายมากมายปัญหามากมายเพศภัยมากมาย แต่ถ้าสติสติปัญญาควบคุมกายวาจาใจให้ดำรงอยู่ความอย่างความตั้งมั่นอย่างผู้มีศีลได้ เราก็จะมีอำนาจธรรมมาคุ้มครองให้มีความสันติมีความสงบขึ้นได้เป็นสงบจากภายในที่เรานั้นไม่หวั่นไหวด้วยการส่งจิตไปวุ่นวายภายนอก มันโลกจะวุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายด้วยและเราอยู่อย่างอริยะเจ้าอริยธรรม ธรรมพระอริยะคือธรรมที่ทำให้กิเลสนั้นสิ้นไปจากจิตเรา อันความสำรวมนี่ทำให้จิตเรานี่เบาบางวางเบาบางจางคลายจากกิเลส กิเลสก็คือเครื่องปรุงแต่งให้จิตเราเร่าร้อนด้วยราคะโทสะและโมหะ มันก็สำรวมด้วยจิตเนี่ยที่มีสติและสัมปชัญญะควบคุมกายจิตที่อ้างอิงองค์ศีลที่เป็นธรรมะ เมื่อจิตเรามีกำลังความพร้อมด้วยอำนาจแห่งธรรมบุญกุศลเกิดขึ้น สิ่งที่จะชี้ว่าเรามีบุญกุศลอยู่ตรงไหนทราบไหม อยู่ตรงนี้ฟังให้ดีเนาะ บุญกุศลที่เกิดขึ้นกับจิตนั้นเมื่อเรากลับไปที่บ้าน ก็ถามว่าเรามีบุญมีกุศลมาหรือ เราบอกเรามีมาอยู่ที่ไหนอยู่ที่จิตของเรา จิตนั้นมีบุญมีกุศลเป็นอย่างไร ฟังตรงนี้ จิตมีบุญมีกุศลนั้นก็มีความอดทนความอดกลั้น เราเขาด่าเราเราโกรธไหม เขาชมเราเรา เราดีใจไหม ถ้าเราอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจได้ ญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้มีบุญกุศลในเช้านี้ ที่มาทำบุญใส่บาตรนี้ไม่สูญเปล่า เพราะมีบุญมีกุศลนั้นคุ้มครองจิตให้จิตนั้นไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม คือไม่ยินดีและไม่ยินร้ายในโลกธรรม คืออะไรที่เกิดขึ้นเราก็มีสติปัญญารู้เข้าใจว่ามันก็เป็นเช่นนั้นแหละ สำคัญคือจิตเราต้องสงบ ถ้าเราไม่สงบจิตก็ไปรับวัตถุภายนอกเครื่องล่อภายนอกอารมณ์ภายนอก พอเราไม่ได้ดังใจก็ต้องโกรธได้ดังใจก็ชอบหลงระเริงฟุ้งซ่านไปเสียทั้ง เสียทั้งจิตที่ข้าไปหลงชอบเสียทั้งจิตที่ข้าไปชัง มันเสียทั้งนั้นไม่มีได้ดีกลับมาเลยทั้งรักทั้งชังเป็นโทษเป็นภัยจึงกล่าวว่าราคะโทสะโมหะให้โทษให้ภัยให้ทุกขสัตว์ทั้งหลาย เราจะมีขันติเกิดขึ้นเรียกขันติสังวรอดทนอดกลั้น สิ่งที่อดทนได้ยากอดกลั้นได้ยากคือความชอบใจพอชอบใจแล้วมันลืมตัวทุกทีพอลืมตัวขึ้นมาขึ้นมาจิตแล้วก็เสีย เสียคือเศร้าหมองเพราะราคะมันจับโลภะมันจับ สุดท้ายขึ้นมาสติปัญญาที่เรามาประกอบเป็นตัวบุญกุศลเช้านี้ มันสลายไปเสียแล้วเห็นไหมว่ารักษายาก บุญกุศลเนี่ยรักษายากมากทำนี่ไม่ยาก ญาติโยมทำความดีขนาดนี้เกิดขึ้นได้แต่รักษานี่ยากกว่าการการทำให้เกิดขึ้น ทำความดีนี่ยากแล้วนะสร้างบุญสร้างกุศลในรักษานี่ยากกว่า ถ้าเรารักษาได้ทั้งชีวิตก็คือพระอริยเจ้าทันที จะอยู่ตรงนี้จะไปเบื้องหน้าจะตายไปไม่สูญเปล่า เบื้องหน้าของเรานั้นมีแต่โลกแห่งมีแต่ภาวะแห่งสุคติเบื้องหน้านั้นเราไม่ลงอบายภูมิแน่นอน เบื้องนั้นเป็นเป็นไปเพื่อพระนิพพานเพราะอะไร เพราะเรามีความเพียรชอบเกิดขึ้น เมื่อขันติอดทนอดกลั้นไม่พอมันทนไม่ได้มันกลั้นไม่ได้ อย่างเดียวมันก็ต้องเพียรปฏิบัติชอบถ้ามันร้อนก็ต้องปัดออกไป ถ้ามันเย็นมันเบาก็รักษาไว้นี่เรียกเพียรชอบ ที่มันเบามันเย็นสบายเรียกว่าบุญกุศลรักษาไว้ทำให้เกิดรักษาไว้ ที่มันเป็นบาปเป็นความร้อนเป็นไฟก็คือไฟบาปอกุศลก็ต้องย้ายเกิดขึ้นแล้วก็หรือถ้าเกิดขึ้นต้องดับมันเสียปัดออกไป มันเปิดออกไปขึ้นมาก็ต้องเพียรชอบอยู่อย่างนี้ว่า อะไรที่เป็นวิตกในทางบาปอกุศลก็อย่าไปคิดอย่าไปนึกมัน แค่คิดแค่นึกก็อย่าไปคิดนึกถ้าคิดนึกบ่อยๆมันก็จะทำพูดทันที การรู้เท่าทันตรงนี้ได้เนี่ยสุดยอดแห่งความเป็น เป็นธรรมะ สุดยอดแห่งความเป็นเป็นมนุษย์ที่จะเข้าถึงความเป็นอริยะได้ก็ตรงนี้ ถ้าเราละวางได้ตรงนี้ตรงนี้คือตัวปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมจะอ้างว่าตนเองเป็นผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเป็นนักกรรมฐานนั้น จะต้องพัฒนามาจนถึงกับว่าวิริยะ วิริยะตรงนี้คือความเพียรละซึ่งอกุศลบาปทั้งปวง ถ้าบาปกุศลมีอยู่นั้นก็คือต้องละทิ้งไป ถ้าไม่มีก็อย่าทำให้มีสังวรระวังเฝ้าดูแลว่าอย่าเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นปหานะละทิ้งไป และภาวนาคือพัฒนาจิตนั้นมีสติปัญญามีความขันติธรรมมีความชอบธรรมมากขึ้นและพึงอนุรักษารักษาคุณความดีคือบุญกุศลที่จิตที่มีไว้นี้ที่บอกว่ารักษายากมาก ชั่วขนาดนิดเดียวมันก็รั่วไหลออกไปได้จึงต้องรักษาด้วยคำว่าสติสติสติและปัญญาประกอบสตินั้นตลอดเวลา ดังนั้นถ้าเราประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ได้การที่เราจะเป็นนักกรรมฐานนักปฏิบัติก็จะเกิดขึ้น ศาสนิกชนทั้งหลายนั้นต้องเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ทำทาน ไม่ใช่รักษาศีลไม่ใช่มาฟังธรรมเพียงแค่นี้ แต่จะต้องนำผลแห่งการทำทานผลแห่งรักษาศีลผลแห่งการฟังธรรมนี้ น้อมเข้าสู่จิตโอปนยิโก ไปพิจารณาให้แยบคายเกิดปัญญาเกิดความรู้แล้วน้อมสู่การปฏิบัติเป็นสัมมาปฏิบัติ สัมมาปฏิบัตินั้นทำให้เราอยู่ในเส้นทางแห่งธรรมแห่งศีล ผู้มีศีลมีธรรมคุ้มครองนั้นเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง ถ้าก็ถามเราว่าทางสายกลางคืออะไรก็ว่าคือทางที่ผู้มีศีลมีธรรมดำเนินชีวิตอยู่เรียกว่าทางสายกลางศีลนั้นเป็นคำสั่งห้ามทำชั่วธรรมนั้นอบรมจิตให้เป็นคำสอน ให้พัฒนาการจิตให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ความรู้ชอบอันเป็นสู่ความบริสุทธิ์เมื่อปัญญาความรู้ชอบเกิดขึ้น อะไรๆมันก็ไม่มีปัญหาในชีวิตเพราะความรู้ชอบที่เกิดขึ้นที่จิตนั้น เมื่อจิตดำริสิ่งใดก็สิ่งนั้นก็ชอบด้วยธรรมไม่ว่าพูดก็ด้วยธรรมไม่ว่าการประพฤติปฏิบัติก็ด้วยธรรม กายวาจาใจจะเป็นผู้มีศีลมีธรรมคุ้มครองรักษาเพราะปฏิบัติเพราะรู้ชอบเพราะมีสติสัมปชัญญะเพราะตั้งมั่นอยู่ในศีลอันองค์ศีลสติปัญญาขันติวิริยะจึงรวมประมวลเป็นที่จิตนี้เรียกว่าจิตสังวรธรรมะ เช้านี้จึงให้จิตสังวรธรรมะกับญาติโยมทั้งหลาย จงนำจิตสังวรธรรมะนี้กลับไปที่บ้าน อยู่อย่างมีสังวรธรรม ในเดินนั่งยืนนอนกินดื่มนึกคิดพูดธรรม ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังทรงมีสังวรธรรมพยากรณ์ตนเองได้ว่าจะทำหากินก็จะเดินรุ่งเรืองจะมีชีวิตครอบครัวจะเดินรุ่งเรืองจะทำงานต่างๆก็จะเดินรุ่งเรืองจะเดินนั่งยืนนอนก็จะเดินรุ่งเรืองจะไม่เป็นผู้เสื่อมสูญจากคุณค่าความดีจะไม่เป็นผู้ไม่พบพยานอันตรายที่เป็นเหตุเป็นไปให้ถึงแก่ความชิบหายอย่างขาดคุณค่าความดี เราจะไม่ขาดคุณค่าความดีเลยเมื่อเราอยู่ในที่ใดๆพบสิ่งใดเผชิญสิ่งใดกรรมเก่าต้องชำระแต่กรรมใหม่นั้นเราสร้างแต่คุณความดีเข้าไปเข้าไป ชำระกรรมเก่าอกุศลด้วยคุณค่าความดีนี่เรียกว่าการละการละออกมาจากบาปกรรมเวรกรรม เป็นการสะเดาะเคราะห์ตามภาษาชาวโลกเป็นการล้างล้างเคราะห์กรรมของเราการล้างเคราะห์กรรมนั้นไม่ได้ไปพึ่งน้ำมูกน้ำมนต์หมอผีพระทุศีลที่ไหนไม่ไปไม่ได้มาพึ่งนางจามไม่ได้มาพึ่งเทวดาทั้งไหนไม่ใช่ เราล้างด้วยบุญกุศลที่เรากระทำดีแล้วเนี่ยเมื่อมันเข้าไปด้วยความสว่างความสะอาด ความเศร้าหมองความอับความเหม็นความเป็นบาปอกุศลก็หมดสิ้นไป นั่นดังนั้นการที่จะคล่ำออกจากเคราะห์กรรมบาปอกุศลนั้นก็ต้องออกด้วยการกระทำคุณค่าความดีที่เราต้องกระทำเอง ไม่มีผู้ใดจูงมือเราออกมาจากบาปกรรมได้ แม้พระเจ้าตรัสว่าตถาคตผู้สั่งสอนเท่านั้นเป็นผู้ชี้ทางเท่านั้น ท่านทั้งหลายต้องเดินเองก็คือต้องทำเอง บัดนี้ท่านทั้งหลายพรั่งพร้อมด้วยจิตที่เป็นกุศลธรรม สมาธิฐินั้นได้เกิดขึ้นแล้วว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นมีความเกิดขึ้นมีความดับไปเป็นธรรมดา แม้เราไม่เขาก็เป็นเช่นนี้เกิดก็ทุกข์ดับก็ทุกข์มีแต่ความเกิดขึ้นและดับไปก็คือความทุกข์ที่เกิดและทุกข์ที่ดับโลกมีเช่นนี้การรู้ทุกข์และเห็นเหตุแห่งทุกข์ละเหตุทุกข์ทุกข์ดับได้ จึงยอมรับความจริงว่านี่คืออริยสัจในพระพุทธศาสนาเรียกสมาธิฐิ เมื่อความเห็นชอบขึ้นมาก็มีสัมมาสังกัปปะดำรินั้นก็เกิดขึ้นว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรละจากกามวิตกปัจจยวิตกวิหิงสาวิตกบาปบาปทั้งหลาย ไม่ตรึกไม่ตรอง เมื่อเราละจากการดำริจากบาปได้การปฏิบัตินั้นก็ไม่มีบาปเราจะตั้งมั่นอยู่ในวจีกรรมมโนกรรมและอาชีวะที่ถูกต้อง เพราะจิตนั้นมันเป็นตัวตั้งแห่งบุญและบาปเมื่อจิตมันสะอาดเป็นบุญกายวาจาก็จะไม่กระทำความเป็นบาปโดยเด็ดขาดและนั่นหมายถึงว่าเราพร้อมด้วยกายวาจาใจที่จะเพียรชอบและรู้ชอบเพื่อเกิดความตั้งมั่นชอบเพื่อเกิดญาณอย่างรู้ชอบเพื่อเกิดปัญญาชอบเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้การจะหลุดพ้นทั้งปวงได้ต้องอาศัยทางนี้ทางเดียวทางนี้คือมัชฌิมาปฏิปทาที่จะต้องประกอบด้วยจิตนี้มีสังวรธรรมตามที่กล่าวในเบื้องต้น ถ้าญาติโยมจำได้เพียงแค่นี้แหละเพียงแค่นี้แหละที่ทำให้ดับทุกข์ได้จริงยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนะอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนรโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพบิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขี กาภิวันธนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัต ธรรม วัฏตันติอายุวันโนสุขัง บะลังสัพพะบุทธานุภาเวนัสัพพะธัมมานุภาเวนัสัพพะสังฆานุภาเวนะบุตดรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุรสีติสตมขันธานุภาเวนะปิฏกตยานุภาเวนะจินสวกานุภาเวนะสัมเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัมเพเตอุบัตดวาสัมเพเต นิมิตตาสัมเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏทโกธนวัฏทโกสิริวัฏทโกยสวัฏทโกบลวัฏทโกวันวัฏทโกสุขวัฏทโกโหตุสัพบดาดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุบัตดวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสดทิ้งภคยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุนทีจะยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมบมังครังรักขันตุสัมบดีวตาสัมบบุทธานุภาเวดัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัมบมังครังรักขันตุสัมบดีวตาสัมปธรรมานุภาเวดัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพบมังครังรักขันตุสัมบดีวตาสัพพสังฆานุภเวดัสดาโสทิภวันตุเต รวมจิตอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายในสำคัญที่สุด กล่าวไปเมื่อกี้ ว่าอนุรักษณาเลยยากมาก เรามักจะเผลอพอจบแล้วเราปล่อยจิตไกลบุญกุศลก็แวบ หายไปหมด กว่าเราจะนึกได้ให้บุญกลับมานี่ไม่รู้ชาติไหน บุญกุศลไม่ได้สูญไปไหน แต่มันไม่อยู่ที่จิตของเรา เพราะจิตเราไปปล่อยไปทิ้งคุณความดี พอทิ้งคุณความดีความชั่วก็เข้าแทนแค่ชั่วอารมณ์เดียวนี่บาปอกุศลเข้าแล้ว นิดเดียวเอง ก็บาปกุศลอกุศลนี่ไม่ใช่เราต้องไปตีหัวใครไปลักทรัพย์ใครอันนั้นคือก่อเวรก่อกรรมด้วยบาป แต่แรงบาปอยู่ในจิตของเราเป็นต้นทุนอยู่แล้ว เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไม่คิดดีเมื่อนั้นความชั่วจะเข้ามาอยู่ในจิตของเราทันทีเพราะบาปเป็นแรงจิตมันมีต้นทุนอยู่แล้วเป็นอนุสัยอยู่ภายใน บัดนี้เราตั้งจิตเราให้แน่วแน่มั่นคง อยู่ในบุญกุศลคือให้เยือกเย็นและสงบ และระลึกถึงคุณกับพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าพระเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบนี้พระเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองนี้เป็นผู้ไกลจากจากกิเลสตรัสชอบด้วยพระองค์เองพระองค์นี้ เราก็ถึงซึ่งพระองค์เป็นสรณะที่พึ่งที่ขจัดภัย เราก็ถึงซึ่งพระธรรมที่เจ้าตรัสแสดงไว้ดีและเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สิ้น เราถึงพระสงฆ์สังกุลแห่งสังฆะ อันเป็นนาวิเศษเป็นนาบุญยิ่งกว่า ด้วยอำนาจแห่งพุทธธรรมสังฆะจึงประชุมอยู่ในจิตของเราเถิด ด้วยอานิสงส์ที่เราได้บุญประกอบการบุญการกุศลในเขตของพระพุทธศาสนานี้ อันเป็นเขตอันวิเศษมีเขตบุญยิ่งกว่า ขอความสำเร็จในอายุวรรณสุขภละปฏิภาณสารสมบัติ และความสำเร็จในธรรมอันเป็นเพื่อความดับทุกข์นั้น เพื่อได้เกิดแก่แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอำนาจใดๆที่เป็นอกุศลบาปกรรมพึงได้สูญสิ้นไปด้วยอำนาจคุณความดีที่ปรากฏในจิตของข้าพเจ้าณบัดนี้ ดังนั้น ข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้กระทำการใดๆด้วยกายวาจาใจ ล่วงไปในการประพฤติเป็นบาปเป็นอกุศล บัดนี้ข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อผู้ที่เรากระทำนั้น และขอพึงเป็นเพื่อมีส่วนบุญกุศลนี้แห่งข้าพเจ้านี้ ได้แผ่ไปยังเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้นได้อนุโมทนาเถิดและอโหสิกรรมต่อกรรมณบัดนี้เถิด บัดนี้ข้าพเจ้าได้ขอขมากรรมแล้วด้วยอำนาจและอานุภาพแห่งพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ข้าพเจ้าถึงพร้อมได้บุญกุศลอันสมบูรณ์พร้อม ขอบุญกุศลนี้ ได้ถึงซึ่งแม่ของข้าข้าพเจ้า ได้ถึงซึ่งพ่อของข้าพเจ้า หากแม่หรือพ่อล่วงลับไปแล้วนั้น ก็บุญกุศลนี้อุทิศเป็นไปเพื่อท่านทั้งหลาย พระท่านท่านทั้งหลายได้อยู่ในที่ทุกข์พ้นจากความทุกข์ พระท่านหลายได้อยู่ที่สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออำนาจบุญกุศลนี้อุทิศให้กับพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย และขอบุญกุศลนี้ถึงเทวดาทั้งหลายที่ปกป้องรักษาบ้านเมือง ปกป้องรักษาตัวของข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้านั้นดำรงอยู่ในความสุขความเจริญสืบต่อไป ขอบุญกุศลนี้เป็นไปเพื่อสัตว์ทั้งหลาย หากอยู่ในที่มีความทุกข์พ้นจากความทุกข์หากอยู่ในที่มีความสุขสุขยิ่งขึ้นไปสเปสตะอเวราโหตุขอสัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขความสุขเถิดจะไม่เวรแก่กันและกันเลยอภยปชาโหตุขอสัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขความสุขเถิดจะไม่มีความปฏิบัติความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหตุขอสัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขความสุขเถิดจะไม่มีความคับแค้นใจความทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคพยาอันตรายทั้งปวงเถิดสเปสดาสดาโหตุอาวิราสุขชีวิโน ก็สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเป็นเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังบุญญาปรังไมหังสพเพภคีวันตุเตก็สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จะเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันข้าพเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญเพียรแล้วนั้นเถิดรวมจิตเราแผ่เมตตาไปยังสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ว่า ก็สัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิดในทิศเบื้องหน้า ไม่ในทิศเบื้องหลังก็เช่นเดียวกันก็สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิด ไม่ในทิศเบื้องขวามือขอสัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิด แม้ในทิศเบื้องซ้ายมือขอสัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิด แม้ในทิศเบื้องบนขอสัตว์ทั้งหลายจะมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิด แม้ในทิศเบื้องล่างแห่งข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิด ความนาแห่งเมตตาบารมีธรรมบัดนี้ จึงบริฐานอยู่ในจิตของข้าพเจ้าปกป้องรักษาข้าพเจ้านั้นพ้นจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเช่นเดียวกันรวมจิตให้สงบนิ่งชั่วขณะหนึ่ง และตั้งจิตนี้ให้มั่นอยู่ในบุญกุศลความเยือกเย็นและสงบ เป็นไปเพื่อประจากโรคทุกข์โรคภัยทั้งปวงด้วยอำนาจธรรม